สวัสดีครับ ผม Ptells วันนี้นะครับผมขอนำเสนอภูมิประเทศของทวีปแอฟริกามาให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับที่ตั้งของทวีปแอฟริกา ตั้งอยู่ประมาณละติจูดที่ สามสิบเจ็ด องศาเหนือถึง สามสิบสี่ องศาใต้ ลองจิจูดที่ ห้าสิบเอ็ด องศาตะวันออกถึง สิบเจ็ด องศาตะวันตก โดยมีเส้นศูนย์สูตรผ่านกลางทวีปทำให้ครึ่งหนึ่งของทวีปแอฟริกานะครับอยู่ทางซีกโลกเหนือ และอีกครึ่งหนึ่งอยู่ทางซีกโลกใต้ ทวีปแอฟริกานะครับเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลก รองจากทวีปเอเชีย ด้วยพื้นที่ประมาณ สามสิบจุดสอง ล้านกิโลเมตร โอเคครับ เรามาเริ่มกับภูมิประเทศของทวีปแอฟริกากันเลยครับ จุดเด่นของทวีปแอฟริกานะครับ คือมีที่ราบสูงถึง สองในสาม ของทวีป โดยเฉพาะทางภาคตะวันออกของทวีปนะครับ เป็นที่ราบสูงโดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน เมตร จากระดับน้ำทะเลเลยทีเดียว สำหรับเขตภูมิประเทศของทวีปแอฟริกานะครับ แบ่งได้เป็น สี่ ข้อใหญ่ๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง เขตที่ราบสูงและภูเขาทางตะวันตกเฉียงเหนือ เขตที่ราบสูงและเทือกเขานี้อยู่ในเขตประเทศโมร็อกโก แอลจีเรีย และตูนิเซีย คือเทือกเขาแอตลาส ที่มียอดเขาสูงสุด ชื่อว่ายอดเขาเมาตูบคาว ซึ่งอยู่ในเขตประเทศโมร็อกโก ในเขตเทือกเขาแอตลาสนะครับ ประกอบไปด้วยเทือกเขาต่างๆ คือ เทือกเขาแกรนด์แอตลาส เทือกเขาแอนติแอตลาส เทือกเขาเทลแอตลาส และเทือกเขาซาฮาราแอตลาส สอง เขตที่ราบลุ่มแม่น้ำ แอฟริกานะครับ มีที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่อยู่ทั้งหมด สี่ เขต นั่นก็คือ หนึ่ง ที่ราบลุ่มแม่น้ำไนล์ เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำที่มีบริเวณแคบๆ ส่วนใหญ่อยู่ในเขตประเทศซูดานและอียิปต์ แม่น้ำไนล์เป็นแม่น้ำในเขตที่ราบสูง มีความยาวที่สุดในทวีปแอฟริกา และยาวที่สุดในโลก คือ หกพันหกร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร เกิดจากที่สูงและภูเขาทางตะวันออกของทวีป ไหลผ่านที่ราบสูงและทะเลทราย สู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั่นเอง สอง ที่ราบลุ่มแม่น้ำไนเจอร์ อยู่ในเขตประเทศมาลี ไนเจอร์ และไนจีเรีย แม่น้ำไนเจอร์ เกิดจากภูเขาและที่สูงทางตะวันตก เป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านที่ราบลุ่มอันกว้างขวาง บางตอนมีลักษณะเป็นที่ราบต่ำ มีน้ำแช่ขังเป็นที่ชื้นแฉะ ใช้เพาะปลูกไม่ได้ มีความยาวเป็นลำดับที่สามของทวีปแอฟริกา สาม ที่ราบลุ่มแม่น้ำคองโก อยู่ทางตอนกลางของทวีปในเขตประเทศคองโกและซาอี เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำที่กว้างขวางมากรองจากที่ราบลุ่มแม่น้ำอเมซอน แม่น้ำคองโกมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาด้านตะวันออกและที่ราบสูงภาคเหนือ มีความยาวเป็นลำดับที่สองของทวีปแอฟริกา และยาวเป็นอันดับที่เจ็ดของโลก ไหลผ่านทะเลสาบ ที่ราบลุ่มที่ราบสูงหลายแห่งจึงมีเกาะแก่งและน้ำตกมากมาย สี่ ที่ราบลุ่มแม่น้ำแซมเบซี อยู่ในเขตประเทศแองโกลา แซมเบีย บอตสวานา และซิมบับเว ไหลลงสู่มหาสมุทรอินเดียที่ประเทศโมซัมบิก แม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านที่ราบสูงและไหลเชี่ยวมาก จึงมีที่ราบลุ่มแม่น้ำเป็นบริเวณแคบๆเท่านั้น แม่น้ำนี้มักมีแก่งน้ำตก ซึ่งมีน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียงได้แก่น้ำตกวิกตอเรียนั่นเอง สาม เขตที่ราบสูงและภูเขาสูง ซึ่งในทวีปแอฟริกามีอยู่สองบริเวณ คือ หนึ่ง เขตที่ราบสูงและภูเขาทางภาคตะวันออก เป็นเขตที่มีความสูงมาก ลักษณะพื้นที่โดยทั่วไปเป็นที่ราบสูง ได้แก่ ที่ราบสูงเอธิโอเปีย และที่ราบสูงแอฟริกาตะวันออก นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยภูเขาไฟ ทั้งที่ดับแล้วและยังไม่ดับ ในเขตนี้มีภูเขาที่มียอดสูงเกินกว่า สามพัน เมตรหลายยอด เช่น ยอดเขาคิลิมันจาโร ที่เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในทวีปแอฟริกา อยู่ในเขตประเทศแทนซาเนีย เขตที่ราบสูงภาคตะวันออกนี้มีทะเลสาบอยู่เป็นจำนวนมาก เช่น ทะเลสาบวิกตอเรีย ทะเลสาบแทนกานิกา ทะเลสาบมาลาวี เป็นต้น สอง เขตภูเขาและที่ราบสูงภาคใต้ ซึ่งเป็นที่ราบสูงที่กว้างเกือบ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร เป็นแหล่งผลิตทองคำที่สำคัญของโลก ส่วนบริเวณที่สูงที่สุดอยู่ทางตะวันออก เป็นเทือกเขาดราเกนสเบิร์ก ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำหลายสาย ทางตอนในของเขตนี้มีลักษณะเป็นแอ่งรูปจาน และทางตะวันตกเป็นเขตแห้งแล้ง เป็นทะเลทราย ได้แก่ทะเลทรายคาลาฮารี และทะเลทรายนามิบ สี่ เขตที่ราบสูงภาคตะวันตก เป็นที่ราบกว้างใหญ่ มีอาณาเขตตั้งแต่ทะเลทรายซาฮาราถึงอ่าวกินี เขตนี้เป็นที่ราบสูงหินเก่า โดยมีพื้นที่ผิวปกคลุมด้วยหิน กรวด ปูนทราย และดินตะกอน ทางตอนใต้ของเขตนี้มีที่ราบสูงหลายแห่ง เช่นที่ราบสูงกินี ที่ราบสูงจอส ที่ราบสูงแคเมรูน เป็นต้น สำหรับแม่น้ำในทวีปแอฟริกานะครับ ก็มีสี่สายที่สำคัญ ก็คือ หนึ่ง แม่น้ำไนล์ เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลก มีความยาว ห้าพันห้าร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร เกิดจากที่ราบสูงทางด้านตะวันออกของทวีปแอฟริกา ต้นน้ำคือทะเลสาบวิกตอเรีย ไหลลงทะเลเมดิเตอร์เรเนียน สอง แม่น้ำคองโก เกิดจากที่สูงทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของทวีป เป็นแม่น้ำเขตศูนย์สูตร ไหลลงมหาสมุทรแอตแลนติก สาม แม่น้ำไนเจอร์ เกิดจากที่สูงทางด้านตะวันตกของทวีป ต้นน้ำอยู่ที่ประเทศเซียราเลโอน ไหลลงสู่อ่าวกินี สี่ แม่น้ำแซมเบซี อยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของทวีป มีแอ่งน้ำตก น้ำค่อนข้างไหลเชี่ยว ไหลลงมหาสมุทรอินเดียที่ประเทศโมซัมบิก สำหรับทะเลสาบน้ำจืดนะครับ ทะเลสาบน้ำจืดที่สำคัญของทวีปแอฟริกามีอยู่สามแห่ง คือทะเลสาบวิกตอเรียในประเทศแทนซาเนียและยูกันดา เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลก ทะเลสาบแทนกันยิกาในประเทศคองโกและแทนซาเนีย และทะเลสาบมาลาวี ในประเทศมาลาวี โมซัมบิก และแทนซาเนียนั่นเอง โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ หวังว่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกด subscribe กดไลค์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ